อ้าว ไม่มีแพ
เออสร้างเรือไม่ได้เหรอ เออว่ะไม่มีแพแพก็ไม่มีเรือก็ไม่มี
อ้าว
ไม่มีอะคุมุคิมิ ไม่มีว่ะเสียใจด้วยแผ่นนี้ซื้อจ้ะ
ของ
ต้องซื้อจ้ะ
ของหาย โอ้
มีปืนยัง มาเอาลูกซองไปใช้ก่อน
โอ้โห ตอนนี้
มีให้เลือกระหว่างลูกซองธนู
มีแต่ตัวเปล่าๆ
นั่นแหละ
อุ๊ยระเบิด
แล้วก็ สามห้าเจ็ดซอมบี้ระเบิดไงกูไป
อ๋อ
ไอ้นี่มันมา
เดี๋ยวนะ หุ่นตัวใหม่มัน
trigger trigger ให้มันระเบิดเอา
มันจะเห็นเวลาที่เรา เข้าพงหญ้าไหม
ยังยังตาบอดเหมือนเดิมท่านอยู่ในพุ่มหญ้า
บอดเหมือนเดิม โอ้โห เสียงเดินแบบใหม่ อุ้ย โอ้โห อย่างดิบเถื่อน อืม นี่มัน Super Terminator โอ้ อือหือ อือหือ ไปละ
ไม่ดอกกระเป๋าเลยเว้ย
เอาละไปละ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอเค
ประตูเปิดเร็ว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  เปิด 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 แล้ว โอเค ปิด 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 เดี๋ยวยุงเข้า เออ
ยิงเขา
อ่า เอาที่ล็อกไหม
เฮ้ยซอมบี้
ฮะ เฮ้ย มีสม
อุ้ยเหี้ยอ้ายเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นอืม
อ้าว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 
ชิบหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย กระตุกว่ะ กระตุก กระตุก เฮ้ย
ไป stop right there เฮ้ยเดี๋ยวให้วอลอยู่ข้างนอกเหรอ
อ๋อ เราลืมปิดประตูใหญ่
วอลอยู่ข้างนอกเหรอ ตำปิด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 ประตูใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวงั้นรอ รอแป๊บ รอแป๊บ เออว่ะ ก็ว่าเสียงแปลกๆ เสียงอะไร stop right there เอ้ย
เออ ถึงหุ้นไหม เดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ spawn อ่าแล้วล่ะ
โอเค ปิดประตูใหญ่แล้ว
โอเค
เดี๋ยวนะ ประตูนี้ด้วยดีกว่า
ซอมบี้ spawn ว่ะ
แวบเข้าโอเค
เฮ้ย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 
โอ้ย ระทึก
ผมเคลียร์ซอมบี้ให้
เออเออ
เอาอาวุธติดตัวไปก่อนอ่ะ
มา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 
อ่ะนี่
โอเค
อ่ะแมกนัมเอาลูกซองไหมแต่กระสุนน่าจะจำกัดแล้วเมื่อกี้กูยิงไป
เอาละ เออ มีก็ดี ดีกว่าไม่มีอะไรเลย
เหลือนัดเดียว
<laughs> เอามามา
<laughs> เหลือนัดเดียว
มา
ไปฟาร์มกระสุนเอาข้างหน้าก่อน
โอเค
อ่ะเสื้อผ้าเอาไปใส่ก่อนนะ
ดีกว่าไม่มีอะเออโอเค
ถุงมงถุงมือนะ
มาแล้ว
เออจะได้เคลียร์จะได้เคลียร์ของกูด้วยแหละ
เออ แล้วเจอตัวซอมบี้ใหม่ยังเนี่ย
<laughs> ยังยังยังไม่มีซอมบี้ใหม่ยังไม่เอาเข้ามา
โอ้ดีละ
อืม น่าจะเพราะว่าดูดูใน patch note มันก็ยังไม่บอกซอมบี้ใหม่
อืม
ยังไม่มีรายละเอียดจากซอมบี้ใหม่เลย ก็รอดูอยู่จะเป็นยังไงไปเห็นที่ไปเห็นใน trailer มันน่าจะเป็นเห็นตัวไม่ชัดอะเห็นแต่แขนมันอย่างเดียวแขนไม่มีแบบเหมือนมีใบใบมีดติดที่แขนอะ
อืม อืม
เออนั่นแหละ
ดี <laughs>
น่าจะ มันถ้าเอาเข้ามานะ มันแน่นอนไอ้ซอมบี้ตัวนี้
อืม
เออช่วงนี้ขาดแคลนอาหารด้วย
อืมอืม
เจออาหารก็เก็บเก็บไว้หน่อย ล่าสัตว์แต่ยากกว่าเดิมนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้ถ้าจะล่าสัตว์อ่ะคือต้องแบบยังไงอ่ะอารมณ์เหมือนกับว่าเราต้องไป คือเราต้องเป็นฝ่ายล่าไม่ใช่มันมาล่าเราจากเมื่อก่อนเนี้ยเราเห็นสัตว์วิ่งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ใช่นะ
อืมอืม
เราเราต้องไปล่ามันโดยที่แกะแกะรอยเอา
เฮ้ยโคล่าเว้ยเฮ้ย
ใช้วิธีแกะรอยสัตว์
คาราเมลโคล่าไม่ได้เจอมานานมากเลยไอ้ไอ้เนี่ยขวดเนี่ย
อ๋อ
เออเอาละที่เก็บเสียงลูกซองก็มีโอ้โห ครบชุด พร้อมเหนียว
ที่ท่านบอกกูเจอ bedroll
เบสโล
มันก็คือเตียงนอนเตียงสนามอะ
หุ้ย
เตียงสนามอะ
เป็นของใหม่อ่ะ
เออของใหม่ เอาไว้นอนได้
โอ้เฮ้ยดีเว้ยเฮ้ย
โอเค เอาไว้นอนอย่างเดียวฮะแต่ไม่ใช่จุดจุด save
เฮ้ยก็ดีเอาไว้นอน
อืมกินพื้นที่กระเป๋าอะคือมันเอาใส่กระเป๋าไม่ได้มันต้อง สะพายเอาเหมือนกับร่มชูชีพอะ
อ๋อ
เออนั่นแหละประมาณนั้นนะ
โอ้โหที่นี่สบู่ตกเยอะมากสามก้อนแล้ว
เออสบู่สบู่เยอะมาก
กระเป๋าใช่ไหมเดี๋ยวจะไปสะพายให้
อ่ะเนี่ยกระเป๋า มือกูแน่นว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ย แม่งเอ้ยซอมบี้วิ่งมาเลยห่าเอ้ย
เริ่มมันเริ่ม spawn แล้วซอมบี้อะ
ใจหายแวบเลยแม่ง
เหล็กหายากขึ้นกว่าเดิมนะเดี๋ยวนี้ซากซากตามซากรถในเมืองมันไม่ค่อย drop มันไม่ไม่ค่อย drop เศษเหล็กเลยอะ
อ๋อ
เออ เนี่ยกระเป๋า
โอเค อ้าว
หลังหลังว่างไหม
อะไรหลังว่าง
หลังว่างไหมหลังว่างแบกคาให้หน่อย
อ๋อมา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  เรางัดตู้ยัง
งัดได้แค่บางส่วน
อืมอืม
แต่ควงมีจำกัดอะ
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปสถานีตำรวจเลย มันไกลอะวิ่งมันต้องวิ่งไปไกลอยู่สถานีตำรวจเฮ้ย
โอเค อืม
พี จี เจ็ด เอ็ม ไอ้เชี่ยกูเจอลูกระเบิดว่ะ ลูก อาร์ พี จี อ่ะ
อืม อืม
เป็นลูก อาร์ พี จี ว่ะ
เอาละ
อันที่สองแล้วเนี่ย แต่แต่ไม่มีตัวปืนมันอะ
อืม
รู้ว่า อาร์ พี จี กี่ลูกถึงล้มหุ่นได้ ต้องไปลองใน Single Player เว้ย
อืม
คริสตินแอทมีออน
อืม
เป็นลูกระเบิด
อ๋อ โอเค
เหลือกูค้นหมดละ นี่ไงที่นอนที่กูบอกอ่ะเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ลงไปนอนได้ปุ๊บ
อืมอืมอืม
เอาไปนอนอย่างเดียว
อ๋อไม่นอนอย่างเดียวโอเค
เออ นี่ไง เบสโลอ่ะ เตียงนอนเป็นเตียงนอนสนามไง
อืม
พวกเวลาทหารทหารเขาใช้กัน ค้นหมดยังอ่ะท่านวอ
อ่าหมดละหมดละ
เดี๋ยวกูแน่นแล้วล่ะเดี๋ยวจะกลับไปที่ไอ้นี่แล้วกลับไปที่กล่องแล้ว
อืม เฮ้ย
มาพอดี เนี่ยดูมันหัน
อืม
ไปออกขวาขวาขวาขวาขวา
ขวาเลยโอเคโอเคโอเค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 
เฮ้ยชิบหาย
ฮะ
ไอ้เชี่ยแม่งไอ้เฮ้ยมันเห็นกูมันเห็นกูไอ้เชี่ย
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ท่านวอท่านวอกูตายแน่กูตาย
เดี๋ยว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 
แป๊บนึงแป๊บนึงนึงแป๊บนึงกูตายก่อนตายกูขอหลบหลังบ้านก่อน
ยิงยิงปืนรอบแป๊บ
โอ้แฟดเลยเหรอ
อุ้ย โอ้โห
ไอ้เชี่ยแม่งแฟด เรียบร้อยตาย
อ้าว เฮ้ยเอาชิบหายซอมบี้วิ่งตามกำเวรละ
ตายแล้วตายแล้ว ท่านวอหลบ หนีไปก่อนก็ได้ อยู่หลังบ้านอ่ะศพกูอยู่หลังบ้าน
โอ้ หลังบ้านใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
ถ้ากู้ศพได้ก็กู้เลยเออ
อื้อหือ
ของแน่นอ่ะ
ปืนติดบ้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้สร้างเตียงด้วย
นี่ไงตายแม่
ต่อให้สร้างเตียงก็ไม่มีความหมายเพราะไม่มีเงิน โอ้ยเชี่ยเกิดดีศูนย์
โอ้โห
ชีวิต โห เกิดดีศูนย์อะ
อืม หุ่นมันตาเหลืองใส
น่าจะพอวิ่งไปได้อยู่มั้ง คิดว่า ใกล้ๆดีหนึ่ง
พันแผลแป๊บ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยววิ่งวิ่งไปดีกว่า ไม่อยากดึงหัวใหม่เดี๋ยวดึงหัวใหม่เดี๋ยวแม่งเกิดได้แย่กว่าเดิม
อืมอืม
อู้เชี่ย ไปวิ่ง โอ้ย แม่งเห็นได้ไงวะ เชี่ยคราวนี้แม่งหันมาเลยอ่ะ
อืม ตาดีเกิน
มันหันหลังอยู่นะแล้วก็ออกแล้วก็ออกขวานะพยายามออกขวาเลี่ยงๆที่แม่งหันมา แม่งฉลาดกว่าเดิมว่ะ เชี่ย
อืม
เมื่อกี้ท่านวอโยนแฟดเหรอ
หึไม่ได้โยน
ไม่ได้โยนแปลว่าหุ่นหุ่นแม่งโยนแฟดใส่ อาวุธแม่งครบมือจริงๆเลย
โอ้โห โอ้โห เอาแล้วไง
โยนแฟดใส่เลยอ่ะหน้าจอขาวเลยแล้วหลังจากนั้นกูก็ตาย
อืม
แม่งอาวุธครบมือว่ะหุ่น นี่แหละคือเหตุผลที่แม่งเอาเอา อาร์ พี จี เข้ามา
อืม เดี๋ยวไปเฝ้าศพก่อน
เออเฝ้าเฝ้าศพไว้หน่อยก็ได้หรือว่าถ้าถ้าถ้ากู้ได้ก็กู้เลยนะ
อืมอืม
เอาออกมานอกบังเอาออกมานอกเขตบังเกอร์ก็ได้กูกำลังวิ่งไปตอนแรกกูว่าจะสร้างตัวใหม่แหละแต่พอมาดู status ตัวเก่าแล้วโอ้โหเสียดายว่ะ
โอ้ มี บี คิว ซี อีกแล้วเฮ้ย
ฮะ
เก็บ อืม
บี ซี ยู เหรอ
เออ บี ซี ยู เออ B เออ ใช่ บี คิว ซี คือหาแล้วเนี่ยเออ
บี คิว ซี
อะไรก็งงแทนเลย
กูฮะอะไรวะ บี คิว ซี
เออ อุปกรณ์ใหม่
บี ซี ยู
เออ
เก็บไว้เก็บไว้ สังเวยว่ะ สังเวยชีวิตแรกให้หุ่นหุ่นใหม่ไปละ
อืม โอ้โห ของสภาพเหลือห้าสิบกว่าเปอร์ทั้งนั้นเลย อืม
ปืนปืนปืนยังอยู่ไหมอะ
อยู่อยู่ปืนยังอยู่ เดี๋ยวซ่อมกระเป๋าก่อน
โอเค
กระเป๋าใหญ่
ซ่อมแค่กระเป๋าใหญ่ก็พอ
อืม
ชุดเกราะชุดเกราะพังเลยวะน่ะขนาดใส่เกราะนะ
เหลือสามสองอ่ะ
เกราะเหลือสามสอง เก็บไว้ก่อนก็ได้มั้งเกราะ toolbox มีเยอะซ่อมได้
อืม
แค่ toolbox มาเยอะอยู่
ตอนนี้
status ใหม่เข้ามาสองอันสองอันอะ
ใหม่
cooking กับ farming อะ
อ๋อ โอเค โอเค
Medium ป่ะของท่านวอเป็น medium ป่ะ
Cooking เป็นศูนย์ Medium ใช่ เออ ใช่ Medium
เออ เหมือนกันกูว่า cooking medium กูงงเฮ้ยทำไมกู medium ได้ไงวะกูไม่เคยทำอาหารเลยกูทำได้แค่ปิ้ง
Farming ก็ Farming ก็ Medium เหมือนกัน
เออเหมือนกัน กูว่าแทบไม่ได้ทำฟาร์มไม่ได้ทำอะไรทำไมกู medium วะ
เออ ดีแล้วล่ะ ดีแล้ว มันให้ Medium ให้เราได้ลองเล่นก่อนนะมั้ง
ไม่รู้เหมือนกัน
ลอง test ลองอะไร
ในเมนู cooking เนี่ยนะถ้ากด tab ขึ้นมานะจะเห็นเมนู cooking ขึ้นมา ไม่ได้โชว์บาร์บีคิว
อืม
grill อะไร casserole แล้วก็มีแค่เมนูเดียวก็คือไข่ดาว <laughs> มีชา
อืม
มีกาแฟดำด้วยนะ บาร์บีคิว skewer vegetable
เออ
มีบาร์บีคิวด้วยนะ เนื้อผักผสมอ่า ย่าง อะไรอะผักย่าง
อืม
เนื้อ มีเนื้อย่างก็มี
โอ
เห็ด
้
เห็ดเอามาปรุงได้นะเออเอาเห็ดมากินได้ ปลาอย่างเงี้ย นี่ อะไรเนี่ย เชวับ มันคืออะไรเมนูอะไรวะเชวับเหมือนพับอะ อารมณ์เหมือนขนมปังพับเลยอะเชวับอะ
อืม
อ๋อใช่น่าจะเป็นขนมปังพับแบบบ้านบ้านเราอะ พวกพับพวกพายอะไรอย่างเงี้ย
ไข่ไข่ดาวเมนูไข่
คิดว่านะ ทำนองนั้น เรายกหน้าที่พ่อครัวให้ท่านวอเลยนะครับ
อ่า
หาวัตถุดิบมาทำอาหาร
เออเออ
เรา เรากินเรากินดีๆบ้างดีกว่า
อืม
เรากินลวกลวกมาหลายมาหลายซีซั่นละ
อืม
หาอาหารดีๆกินกันบ้างดีกว่าวะหมวกท่านวอเอาไปใส่ไหม
โอ้ยหมวกพับจีอะ
หมวก K เค หกสามอ่ะ
เอาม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 า
เอาไปใส่เลย
ได้เวลาพับจี
ไป <laughs> เอาหัว
อ๋อ เออเออเออ
กูจะเอาหัว <laughs> ไม่ใช่หรอกเฮ้ยฝนตก เหรอ
ที่ไหน
เฮ้ยบ้านกูฝนตกว่ะฝนตกจริงนะเนี่ย
โอโอเค
กูว่าฝนตกไหม
เมื่อกี้นี้ฟ้าร้องเน็ตก็หลุดแล้วอะ
อ๋อ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝนก็ไป
อืม
สงสัยมาตกบ้านกูก่อนแล้วค่อยไปบ้านท่านวอแน่เลย
อืม
เออให้มันตกมาแหละดีแล้วไอ้เชี่ยร้อน
เออ ไอตกอะดีอะ
ตกตกมาเหอะ
แต่ว่าแหม่
เน็ต <laughs> ไม่ก็ให้ให้มันตกตอนตอนเรานอนไง
เน็ต เออ เออ ดีดีดี
เออตกตอนนอนอ่ะเออนั่นแหละ
อันนั้นอะดีอยู่แล้วล่ะ
ซอมบี้เหรอ
เฮ้ย ไวน์เชอร์รี่ มีเชอร์รี่ให้เก็บ เก็บไว้ก่อน แฮ่เออ
เชอรี่ป่า
ทำของกิน
เออเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้กิน
เออ เชอร์รี่ ปกติต้นมันจะให้แอปเปิลสุ่ม แล้วก็ซอมบี้ ซอมบี้อยู่ในร้าน ยังไง ฟาดมาเดี๋ยว อืมฟาดยังไง อืมตาย เฮ้ย เจอหม้อ โอ้โหหม้อ
เดี๋ยวมอ
โอ้ ถอดละกางกงกางเกงอะไรไม่เอาละเสื้อ
เฮ้ยกูเจอเวทมนต์
เก็บหม้อดีกว่า อ้าว
กูเจอเวทมนต์ว่ะ
เวทมนต์
ไหนท่านวอมาดูเวทมนต์เปล่าเราจะปั้นท่านวอเป็นพ่อครัวนะครับ
หมด โอ้โหสงสัย โอเคมาละ
ดูเวทมนต์เวทมนต์อยู่นี่นี่ดูดูนะ
อ่า เวทมนต์
วาบ
หืม เออ
<laughs> ช่วย
เออ Amazing
เวทมนต์
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ความคิดโกงคืออะไรรู้ไหมถ้าเกิดสมมติที่ที่นี่เป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะ
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อย
หลบหนีอย่างเงี้ย
มุดมุดเออ
เรียบร้อยนะมุดเลยอย่างเงี้ยนะ
อืม
ดักยิงได้เลยนะแล้วแม่งไม่รู้ด้วยนะว่ายิงมาจากตรงไหนโอ้โห
อืม
อย่างโกงอ่ะ
โอ้โห
โอ้โอ้ใช่เนี่ยถ้าเป็นเซิร์ฟ พี วี พี นะเรียบร้อยนะไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ย
อืม
เวทมนต์ว่ะ
ดูสิว่ามีที่อื่นเป็นเวทมนต์อย่างนี้อีกไหม
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
แน่นมาก
เตาในบ้าน มันมีไฟด้วย
ใช่ อะไรเอาไว้สำหรับทำอาหารปรุงอาหาร
ตู้เย็นก็ใส่ของได้ด้วย โอ้เฮ้ย
ใช่
อ้าว Hell Kitchen อยู่ตรงไหนนะ ที่เก็บของ
เห็นชื่อกูไหมอ่ะ อ๋อไม่เห็นอีกกำ
เออ อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
<laughs> นี่นี่มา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 
โอเค โอเค
มาที่ทีนี้แหละ
โอเค
อยากได้อะไรก็หยิบไปใช้ได้เลยเต็มที่ อ่ะนี่กระเป๋า
อ๋อ โอเค โอเค
ซ่อมเกาะก่อน อู้มืดว่ะ
อืม
ดวงจันทร์ขึ้น
โอ้ย
ไอ้กูง้างไอ้นี่ได้แล้ว
ธนูอะ
เออ
อ๋อ ดีดีดี
พอมันพอเอามาอัปเดตปุ๊บแม่งง้างได้เลย
อืม ดีแล้ว
งงเลยอยู่ๆไม่ต้องง้างเองได้
โอ้ย ช่วงเริ่มต้นนะใช้ธนูได้ก็สบายแล้ว
ใช่ ช่วงเริ่มต้นใช้ธนูได้คือสบาย
อืม
ที เอ็น ที กูไปไหนวะ อ๋ออยู่นี่ ที เอ็น ที ยังไม่เคยใช้เลยกับ ที เอ็น ที อยากรู้เป็นไง
อืม ไม่รู้มันใช้ผสมหรือว่าจะมันจุดแล้วใช้ได้เลย โอ้ย
เออ อยากรู้ไหมกูก็อยากรู้อ่ะอีกไนท์
โอ้ย
ไปจ้า อุ้ยยังมันจุดระเบิดไหมระเบิดไหม จุดแล้วอีกไนท์แล้ว
โอ้
กระจอกมาก <laughs> กูบอกไว้เลยกระจอกมาก
โอ้ย ที เอ็น ที ไม่เหมือน ซี โฟร์ สิ
รัศมีระเบิดแค่นี้เองอะ
อืม
เหมือน ซี โฟร์ โหรัศมีระเบิดแบบกระจอกมาก อะไรวะ
โอ้บ้านตอนกลางคืนมันมีไฟให้เห็นอย่างนี้ด้วย ดีเว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเออว่ะ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ซอมบี้ขี้งกไม่แจกเงินแล้วเว้ย
เออใช่เออซอมบี้ไม่ drop เงินเลยอะ
อุ้ย เอ้ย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 
เออ เฮีย
เอ้ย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 
กูฆ่าซอมบี้ตายหลายตัวนะแต่ไม่ไม่ไม่
อืม
drop เงินเลย
อืม มาทีละหนึ่ง อย่าเอาถึงสองไม่เอา ไม่เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยล้ม ล้ม แกล้งล้มเหรอ แกล้งล้ม อืม สำออย แกล้งล้ม อืม จะยิงสักนัดหนึ่งก็กลัวมันแห่มา
เพิ่งยิงมันแห่มาแน่
เออ นั่นน่ะสิ เอ้ยซอมบี้
ถ้าถ้ายกตู้เย็นถ้ายกตู้เย็นไปได้นี่จะดีมากเลยเนี่ย
โอ้โห อ้าวเฮ้ย เฮ้ย สองตัว บ้าจริงสุด บ้าที่สุด อุ้ย เกือบไปแล้ว มองแทบไม่เห็นเลย
ข้างหลังท่านบอ
เอายุโอ้โห โอ้โห ว้าว โอ้โห หลายตัวด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวดิเอามึงกันไล่ท่านบอไปสิ
เอาเฮ้ย เออ เฮ้ย
มาไล่กูทำไมเล่า
ฟาดเนี่ย เออ แม่ ไอ้พวกนี้
มีการเปลี่ยนเป้าหมาย
เออ เหนื่อย แครอท แม่ ได้แครอท เอาละ
อยากให้เธอได้กิน
อืม
บอกไปเลือกตั้งยัง
ยังเลย
เออกูก็ยังเหมือนกัน
รอเนี่ย รอวันจริงนี่แหละ
ว่าวันจริงอะวุ่นวายแน่
โอ้โห เตรียมปากกากันเอาเองนะคราวเนี้ย
เฮ้ยซอมบี้ drop เงินแล้วทั้งโล
เออ
ได้มาห้าสิบหกบาท
โอเค ต้องอย่างนั้น โอ้ย ที่นี่ได้แครอทเยอะเลย
ไปเก็บเก็บไว้กินเก็บไว้กิน
เอออืม
พวกล็อกสามารถ drop ได้นะหา drop ได้แล้วนะไม่ต้อง craft เองก็ได้
อ๋อ
บางทีเราเจอ drop ได้ล็อกมาสามอันอะ หาหาเจอเองทั้งนั้นอะ
อืม โอ้ ดีเลย
มันมัน drop เป็นตัวล็อกเลยอะ silver log อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราเรา หรือว่าจะ craft เองก็ได้แล้วแต่
อืมอืม
แต่ถ้าโชคดีก็เจอแบบที่เป็นแบบ เป็นตัวล็อกมาเลยอะ
เออ
เฮ้ยกูเจอ
ดีดี
Portable Electric Stove ว่ะ
อืม
นี่ไงเตาเคลื่อนที่ไฟฟ้า
เออ ดีดี
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้
เฮ้ย ที่เตียงมีเงิน อืม
เออเตียง search ได้นะ
เออ ปกติกดเตียงมันมันจะนอนไง
เตียงกด search ได้ ใช่ใช่
อันนี้เป็น
อันนี้เลือกได้ว่าจะนอนหรือว่าจะ search เอา
เออ กด
อุ้ยเจอสองอันเลยว่ะ
กดเล่นเล่นเจอเงินในเตียงไว้เฮ้ย เอ๊ะ แปลว่าเองนี่แอบเอาเงินซุกเตียงสินะ แง่
ใช่ใช่
ซอมบี้
น่าจะเอาเงินซุกเตียง
เอ๊ะ เอ๊ะ ความคิดคล้ายๆกันเหมือนกันนะเนี่ยนะ ว่าไปแล้ว
อืม
อืม
เอ๊ะแอบแกแอบซ่อนเงินเมียไว้ใต้เตียงหรือเปล่า
เออ นั่นน่ะสิ เออ
<laughs>
ไม่ได้เลยนะ จับได้โดนลงโทษ อืม
จับได้โดนไม้แขวนเสื้อนะ
เออ
<chuckles>
ตึ๊ดตัวละครหิวเร็วมากเลย โอ้ย
เออใช่ตัวละครหิวเร็ว ก็อย่างว่าแหละเราไม่ได้กินอาหารดีๆไงเรากินแต่อะไรก็ไม่รู้ไง มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
อืม
<chuckles> มันก็จะหิวเร็วไงเออแล้วก็สามารถสูบบุหรี่ได้แล้วนะ
เอาละ เออ มันควรมีมาพักนึงแล้วแหละอันเนี้ย
เออสูบบุหรี่ได้แล้วซึ่ง
<laughs>
ซึ่งในเกมเนี้ยคือเขาตั้งค่าให้บุหรี่มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะ
อ๋อ เออเออเออ
ข้อดีก็คือถ้าเราเราสูบในปริมาณที่เหมาะสมอะคือมันจะช่วยลดอาการเหนื่อย
อ๋อ
คือมันแก้เหนื่อยได้อย่างสมมติเราวิ่งมาหรือทำอะไรมาเหนื่อยๆใช่ป่ะเราสูบบุหรี่แก้เหนื่อยได้แต่ถ้าเกิดเราสูบมากเกินไปอะมันจะมีอาการเหมือนกับ
อืม ได้มะเร็ง
อ่าคนแพ้ไม่ไม่ไม่ใช่มะเร็งในในเกมนี้จะเป็นแบบอาการเหมือนคนแพ้นินิโคตินอะ
<laughs> อ๋อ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 
อันนี้ก็จะมีอาการแบบอ่า
อุ๊ย ไม่ ซอมบี้
แทนที่จะแทนที่จะแบบว่า
โกง โกงเหรอ
หายเหนื่อยกลายเป็นเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
แล้วก็มีโอกาสเกิด diarrhea ท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ถึงกับตาย
อ๋อ
มันเป็นแค่ซี
อืม
หนึ่งถึง ซี สอง แล้วก็ไม่มีวิธีรักษา
อืม
ไม่มีวิธีรักษานอกจากว่าคุณต้องหยุดสูบแค่นั้นเอง แล้วมันก็จะหายไปเอง
อ๋อ เออ
หรือถ้าอยากให้รักษาให้เร็วกว่านี้ก็มีทางเดียวคือฟินิเทีย
โอ้โห
ยามหัศจรรย์รักษาได้ทุกอย่าง
เฮ้ย เจอเตกิล่า เก็บ ขวดอย่างสวยเลย
เรา
อืม เตกิล่า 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 อืม โอ้
เชี่ยแม่ง
มีการยิงกันเกิดขึ้นแล้ว
ต้องยิงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ไหวอ่ะ
เราก็ด้วย
วอหาที่หลบหาที่หลบไว้
อืม อืมอืม
สปอน สปอนต่อหน้าเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหมาทั้งหมู่บ้าน <laughs> มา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 กันให้หมดเลยมา
โอ้ ระวัง ระวัง
มา
โอ้โอ้โห ประตูเปิดทิ้งไว้
อ๋อน่าจะเป็นฝีมือกูเองทั้งนั้นนะ <laughs>
เกือบไปละ โอเคหลบอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้ย โอ้ยเอาเท่านี้ก่อนแล้วกันโอ้ย ปวด
อ่ะไปแล้วเหรอ
เออไปแล้ว